บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพัทลุง จัดโครงการเปิดเทอมใหม่ปันน้ำใจส่งน้องไปเรียน หรือ Back to School พร้อมเชิญชวนทุกภาคส่วนร่วมบริจาคสิ่งของอุปกรณ์การเรียน เพื่อสนับสนุนการศึกษาของเด็กและเยาวชน เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้ ที่ลานกิจกรรมบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพัทลุง อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง ว่าที่นายกองเอก อดุลชูทอง ปลัดจังหวัดพัทลุง เป็นประธานเปิดโครงการเปิดเทอมใหม่ปันน้ำใจส่งน้องไปเรียน โดยมีนางปริญาตแขกเพ็ง หัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพัทลุง พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และแขกผู้มีเกียรติร่วมกิจกรรม นางปริญาตหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพัทลุงกล่าวว่า ด้วยกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยกรมกิจการเด็กและเยาวชน ร่วมกับองค์กรภาคีเครือข่ายกำหนดดำเนินการโครงการเปิดเทอมใหม่ปันน้ำใจส่งน้องไปเรียน ซึ่งเป็นการรับบริจาคสิ่งของจากประชาชน เพื่อสนับสนุนการศึกษาของเด็กและเยาวชนด้อยโอกาส มีสิ่งของที่สนับสนุนการศึกษา พร้อมสำหรับการเปิดเรียนการศึกษา ผ่านการบูรณาการการทำงานร่วมกันในพื้นที่ ซึ่งสอดคล้องกับบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ เอ็ม โอ ยู ในโครงการส่งเสริมโอกาสความเสมอภาคและเท่าเทียมกันทางการศึกษา พาน้องกลับมาเรียน แก้ปัญหาเชิงรุกของเด็กและเยาวชนที่หลุดออกจากระบบ เพื่อคืนโอกาสสร้างอนาคตให้เด็กด้อยโอกาสได้กลับไปศึกษาในโรงเรียนต่อไป ทั้งนี้ขอเชิญชวนทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ภาคธุรกิจ หรือภาคประชาชน ร่วมบริจาคสิ่งของอุปกรณ์การเรียน เพื่อสนับสนุนการศึกษาของเด็กและเยาวชน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สถานที่บริจาคบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพัทลุงครับ News24 สถานีประชาชน สามารถเมฆใจดีรายงาน